แต่ก็เราเองนะมึงเราไม่การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราไม่รู้จักที่จะเรียนลำบาก อันกูแต่ก่อนไปทำงานจริงแล้วทำที่ไหนทำปั๊มน้ำมัน ทำได้จ้องเดือนได้เจ๋งต้องกี่ออกปอนสอยกูไปปั๊มเด็ก <laughs> ไปปั๊มเด็กเออแล้วไปปั๊มเด็กปลื้อพอดีมันนอนพิษป้าพิษพ่อแล้วใกล้มันกลางคืน อยู่ใจแล้วกูเปรียกันก็ยิงออกปอน ทีนี้มึงอย่าลืมนะแต่งนั้นในยุคปัจจุบันนี่คนที่จะต้องทำงานได้จะต้องเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ ทีนี้ถ้าแล่งภาษาจีนได้นี่คือเขา พิจารณาเป็นพิเศษ กูจะภาษาจีนกลางไงแต่เงี้ยหมดติด และภาษาอะไรที่ได้บ้างกับภาษาอังกฤษได้พอได้ ถ้าภาษาอังกฤษมึงรู้ไหมเวลาเขาตามเราจะต้องตอบ อย่างเช่นว่า ผู้หญิงตามเราก็ตอบเขา คำตอบของภาษาอังกฤษก็ว่าเผื่ออย่างเช่นว่า ผู้หญิงตามเขาบอกว่า yes sir แต่ว่าคนชายตาม yes sir แต่ว่าแม่ไม้ตาม yes sir อ๋อนี่เป็นคำตอบภาษาอังกฤษเออ ทีนี้คำว่าสวัสดีสวัสดีนี่เจ๋งก็คำว่าสวัสดีที่ภาษาอังกฤษก็บอกว่า hello แต่มันแยกกันเป็นช่วงๆแยกกันเป็นช่วงๆเออ ถ้าว่าเจ้าก็เขาบอก hello good morning ถ้าว่าวันเตียงเตียง hello good evening แต่ถ้าว่าวันเย็นๆ hello good มุงมิง ได้เป็นได้เป็น นี่แต่มึงเล่นกันเป็นภาษาได้ไหมได้ เป็นประโยคกันเออ เป็นประโยคนี่มึงเล่นเล่นที่ อ่ากีบุแล้วเตียวทะลิงที่กระพลนฮะ กีบุลนเตียวทะลิงที่กระพลน ไอ้ไร กีบุลนคนบุรี เตียวทะลิงติงจะแล้ว ที่ขาวพลนที่โคนพราว อยากจังเที่ยนะภาษาอังกฤษเออ อันนับเป็นไหมมึงภาษาอังกฤษนับเป็น ในลองนับเลยที่ one two three four five six seven eight nine ten สิบ ten สิบเอ็ด one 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 เลขหนึ่งสองตัวไม่ one one นะ แต่ถ้าสิบสองอ่ะ one two สิบสามวันสงกรานต์ สิบสี่วันวาเลนไทน์ สิบห้าวันเจ๊งเมง สิบหกวันเบอร์กิน เบอร์กินเออไอ้ทุนต้องฮอกนี่เรียกว่าปลายาใกล้น้ำท่วมตูนั้นโตก็แน่นเปียเหมือนกันแหละ มากันนัวปลาล่วงนวลมากัน เคยล่วงนวล เจอนวลโหลกซ้ำเจ้ นวลไม่จริงนี่นะ คนถ้านวลจริงต้องไม่ได้โหลก อันนวลทั้งวันโหลกซ้ำเจ้คน พอนี้ได้นะเหลืองนับได้เหลืองนับ มึงดูมาเนี่ยกูวันก่อนจริงแล้วทำไมแต่แหลกจริงกูกายาบ้า ค้ายาบ้าเออกูรับเลยแต่เรื่องค้ายาบ้าซอยโอ้ ไปส่งไอ้กวาลังที่กอมุย ไปที่กอมุยเออ ทีนี้พอส่งยาเสร็จทีนี้กวาลังก็ให้นับแล้วก็ตรวจเลยว่าครบไหม ก็พอนับเสร็จก็ไม่ใช่นับหนึ่งสองสามก็ต้องนับเป็นภาษาอังกฤษ นับเป็นภาษาอังกฤษเออ one two three four five six seven eight nine เพราะว่านายเสร็จกูเอิดขึ้นเลยยืนใส่หมวกเกี้ยวอยู่เด็ก ก็นายแท้ เพราะว่านายเสร็จกูบอกว่านายหมา ทีนี้ไอ้กวลังมันบอกว่านายแล้วตินกูว่านายหมามันว่านายตินนายหมา เตี้ยงกับกูเตี้ยงกันไปเตี้ยงกันมาตกจับตั้งร่องคนให้ปรี แต่เล่นกันเล่นนะเรื่องความรู้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อันแต่ว่าคนเราถ้ามีความรู้ต้องแก้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ อย่าเตะใจความรู้ไปในทางที่ผิด อันเด็กบ้านเราไม่จะได้มึงไปเล่นที่กรุงเทพแต่เต็งแต่ป้ายรถเมล์ดิโอ้ ที่ ห้องน้ำ ที่กำแพงเด็กมันเตี๋ยวเกี้ยน เด็กเตี๋ยวเกี้ยนเออแล้วมือบอลเด็กทุกวันมือบอลเออ มือบอลเด็กทุกวันมึงกินแล้วมันเตี๋ยวเกี้ยนเป็น ทีนี้กูวันกูพบกันแล้วเรื่องเด็กมือบอลเนี่ยสอย กูกับรถแล้วเต็งไปติดไฟแดง ตกเตี้ยร่องปัญหาวันนั้นป้าไฟแดง แล้วป้าปลือตั้งเตี้ยร่องปัญหากูป้าอาหนแล้ว แล้วป้าปลือตั้งอาหนแต่มันเด็กมันมือบอลนี่มึงเห็นไหมติด ที่แยกที่ตามแยกกันเมื่อนั้นเขาจะเกี้ยนไว้ที่ปลายรถไอ้ที่ตามแยก เขาบอกว่า ป้าไฟแดงปรับห้าร้อย กูว่าจำได้ได้วันตั้งห้าร้อยอย่างนั้นกูป้าอาหนร่องปัญหากูว่า พ้นตัวใจเท็จ บอกกูป้าเท็จรถที่หน้ากูไปตึงบอกจราจร บอกเคยบอกจะเกี้ยว บางนี้ก็ยิงแกไปกว้าวแต่ก็ย่อย บอกจ่าเออจ่าเกี้ยวเอ้ยพอดีผมไม้ตัวจะงารอยผมเอาจากร่องพัน ที่จะเกี้ยวตั้งมาเฉยกูบอกว่าผมป้ากไว้แดงอาหุ่นแกว่าเอาไปตั้งงานแล้ว แกไม่เอาจักบาท แต่เรื่องปัดผือที่ได้ป้าอาหุ่นเด็กมันมือบอลเลยฮะ ก็บอกว่าป้ากไว้แดง ปรับห้าร้อย แต่ไม่รู้เด็กกันไม่รู้มาที่ไหนมันเอาจะเลยไปใต้หน้าปอพระ กูอ่านกระตึงบอกว่าปากไว้แดงไปรับห้าร้อย มึงแล่นะ แต่เรื่องเด็กมือบอลนี่ก็เมื่อแล้วกูมึงจำได้ไหมจะไม่แต่เล็กตอนเดียวว่าก่อนตาใจตาย กูเจอรถอีซูซูมากันนึงหัววินนั้น หัววินเออแต่มันขับเขื่อนที่ร้อยที่ร้อย ทีนี้ข้างรถมันเขียนว่าตีคูณตี กูป้าไปจอดลุงเจ้าเด็กมันไปเอาตาปูไปตึงกีดกันแล้ว กีดว่าเผื่อ เท่ากับที่หกมึงแล แล้วก็มันโตกันเลยที่กูที่เท่ากับที่หกแล้วโตกันเลยแต่ใจมันจะต้องไปกีดแต่หลอดกู กูกับลุงเจ้าป้าไปทำที่เลยกูว่าอู้เอออู้จังตั้มก็แล้วก็มากันกันว่า จังตั้มใจดีจังตั้มนี่จังตอนนี้ตอนหัวลานเออหัวเอากบเลยว่าตื้อ ทางต้นเออไม่รู้เดินเปลือหัวครับ แต่แล้วทีนี้ก็กูพาไปบอกว่าไปทำเตี้ยที่จ้าเขาก็ทำเตี้ยเรียบร้อย พอทำเตี้ยเรียบร้อยเสร็จพอลุงเจ้ามาจอดเสร็จ เกียดไปมันเขียนลาวเขียนว่าเปลือตีคูณตีเท่ากับที่บอกลาว ว่าตายถ้าปนันทำกันตายกูไปถึงบอกจังทำบอกว่าตดจ่อยเติมกับวัด เท่ากับที่บอกตีจอยตีลังมันไม่ปักเติม พอทำที่เรียบร้อยเสร็จพามาจอดได้ต้องวันได้ยัดแม่มเติมลาว ว่าเปลือตีคูณตี ก็ทำไมเท่ากับที่หกมันไปเติมข้างล่างมันบอกว่าเออถูกต้องแล้ว มึงแล่จะเด็กเด็กมันเวนไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เอาอย่างนี้ก็ได้กันนะลูกนะ ในเมื่อลูกก็พาเขามาแล้วพ่อก็ไม่อยากจะขัดใจพ่ออยากจะให้เขาทำงาน ลูกพิจารณาก็ได้กันว่าวัดสันในความรู้ก็แค่นี้ลูกจะให้เดือนเท่าไหร่นายหนูนึกความรู้แค่นี้จะให้เดือนเท่าไหร่นายเท่งความรู้แค่นี้จะให้เดือนเท่าไหร่แล้วเขาจะเหมาะสมกับงานอะไร ค่ะพ่อ ลูกมอบพ่อมอบหมายหน้าที่ตรงนี้ให้กับลูกพ่อจะไปพักผ่อนก่อนและขอทุกคนทำงานกันให้เต็มความสามารถ ขอบคุณมากกับท่านเศรษฐีครับขอบคุณมากครับที่ได้มีงานทำแล้วครับขอบคุณมากครับเออเราไปแล้วล่ะ ทีนี้คุณวสันต์ค่ะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณจะต้องเป็น คนใช้สำหรับฉันเลยล่ะ ผมได้ทำงานเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขอให้คุณวสันต์ทำงานกันให้เต็มความสามารถ งานแรกที่ฉันอยากจะใช้คุณวสันต์มานั่งข้างหลังนายหน่อยสิครับนาย แค่นี้ได้ไหม ขยับขึ้นมาอีกนิด แค่นี้ อีกนิด แค่นี้ แค่นี้ล่ะเหนื่อยตายโอก นี่ว่าตำนามใกล้ว่าลุงเลยลุงลวนเลยจนเสียผมนะ นี่ว่าใกล้กว่าจับด้วยเลยนะปาวนะ ช่วยมานั่งข้างหลังนายหน่อยที แค่นี้ได้ไหมอ่ะ ขยับเข้ามาอีกนิด แค่นี้นะนาย อีกนิด แค่นี้ไอ้รวยไร ใจแต่มันเจ้ากันเลยไอ้ไรเจ๋งเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวทิมวานกู เดี๋ยวจี้กูนี่เอาอันเลยเออ แต่มึงไหวไรกูนึกไหวเจ้าหนู อย่ามาแลก มากล้องกูมันจะยังแล้ว มันไปไหนจะแล้วเจ๊อย่าแลก นี่แต่พอแลกกันตึกเหลืองนี่นึงกับกูมึงรู้ไหมแล้วหม้อกับกูนี่รบกันจนกระทั่งตึงวันตาย ใช่ และนี่แหละกูติดก็ยาไม้กับพรหม้อนี่แหละเรื่องปันเปลือไปเตียวันปีใหม่ ที่ว่าปีใหม่เสร็จแล้วก็ทีนี้ลุงเจ้าขึ้นมาตึงกับกูก็ไปตึงเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแต่ก็ทีนี้ก็ไปตึงกอมเล่ของกูมันเป็นจี้หมวงขึ้นมา ก็เออ เป็นจี้หมวงเออ พอเป็นจี้หมวงเสร็จแล้วก็ทีนี้กูก็ตกใจกูก็ไปหาหมอกูว่าหมอเออช่วยตีตะไม่รู้ปัดปืนแล้วเว้ยไม่รู้เป็นอะไรแล้วเว้ยหมอว่าได้เรื่องแล้วกูเตะก็ตกใจจะเป็นเนื้อไร กูว่าทำปืนแล้วหมอหมอบอกว่าจะต้องตัดต้องไปโรงพยาบาลที่นี่รัฐกูจะบังตกใจกว่าป้าเลยมึงจะว่าอย่างนั้นแก็บเสร็จไหนหมอ ให้หมอตัดเออหมอตัด ต้องไปโรงพยาบาลที่ที่รัฐที่กรุงเทพเมื่อกี้แหละสิบห้าวันพ้นก็การตรวจออกมากูหนังรำสืด ใจ ไอ้ที่หมวงติดติดอยู่แต่ใกล้กูไม่ใช่เป็นมะเร็งเตี้ยปล่อยเลยกางเกงในมันหลอกไส้ดินู่นเลย ไอ้ยะ มัดแหละชีวิตกูนะเด้อ
พวกนายทั้งสองคนลงไปข้างล่างก่อนไป เดี๋ยวฉันจะพาคุณวสันต์ไปทำงานในห้อง
ไปเก่งลงไปข้างหลังวะ ต่อเดียวเพื่อว่าน้องวัดสั้นเหนื่อยต่อเดียวเราจะได้ขึ้นพลัดไอ้ปอละได้เป็ดไปไปไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณวสันต์จะต้องทำงานอยู่กับฉันในห้องนี้ครับนาย เข้ามาข้างในนายเข้ามาข้างในหน่อยสิ
ครับนาย
นายต้องการจะใช้อะไรผมก็ใช้ไม่ได้เลย วสันต์รู้ไหมว่านายร้อน ร้อนมากไหมครับนายมากสิ จะถอดเสื้อให้นายหน่อยได้ไหม ได้ครับ เอวสันต์ ครับ ทำไมมือของนายสั่นล่ะผมไม่เคยอะ ไอ้ใดนะจ๊ะผมไม่เคย
ดีไอ้เก่งนะน้องว่าสั้นไม่เคยนี่แต่น้องโดนเดือนไม่เคยพอได้โอ้กันควรเนี่ย
ช่วยถอดเสื้อให้หน่อยสิครับ เปลวน้ำมาเช็ดตัวให้นายด้วย ครับนาย เช็ดแล้ว นายครับ นายค่ะ นายครับค่ะ ผม ผม มีอะไรก็บอกกับนายได้นะคือ คือนายครับผมผม ผม ผม ผมบอกไม่ถูกจริงๆนะครับนายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมอะนาย ผมทนไม่ไหวแล้วครับนาย อุ้ย ทำไมจะต้องทำนายกับนายเช่นนี้ไม่ทราบ
ผมบอกตรงๆนะครับผมทำไปเพราะผมเผลอไปไอ้เก่งเราขึ้นไปเผลอบ้างเหรอ เพราะว่าเจ้านายก็แต่เขาท่า
ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเขาสิปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เจ๊ง ไอ้เจ๊งเออ ปีมวยหนังบิดก้าแล้วดูเจ๊ง ปันละเลยนู่นเออมันเป็นไม้นานปันนั้นแหละ
ปล่อยเขาสิปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อยแล้ว ปล่อยเขาสิ
เจ๊ง เจ๊งเออ ไม่ใช่ตาแต่ปีโม่เลยลุงจิตเดินก้มเลย เด็กเด็กเด็ก ไอ้ห้องไม่ได้เด็กอาจารย์
ปล่อยเขาสิปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ ปล่อยเขาสิ
จูบก็คิดว่าไม่สำคัญ ยามเมื่อคุณจูบฉันหัวใจมันสั่นไปถึงในจวง เด็กเด็กเออไป มึงตามยายจ้าโหลดเลยก็ยังป้าอะไร อมตะกี้เด็ก จอย เย็นมึงกินเลยเย็นป้าตุ้งตุ้งแล้วกู เด็กเออ เด็กเออเออ เด็กเด็กอืม มึง ไปเล่ไอ้เต็งไปเล่ที่ไหนอยกูติดรับเลยไหม ลบแล้วลบแล้ว รับแล้ว มึงไปเล่แต่ว่านั่งจันต้านนะจันกว้านเราเลิกใช่ไหมเจ๊ จอย ไม่กูที่เลิกก่อนให้เต็งมันจะจอย พี่น้องมาแต่โน้ตไล่คนเราจะก็ใกล้นมกินแล้วเจ๊ว่า กูบอกไง
โอ้
มันจะตามแต่เตโน้ตนู่นแม่กาลั่นนั่นกล้วยก็ยังไม่ลบตีอะไรกันเลยโด อ่า นี่ยังรักกันจริงมันต้องประเดเลย วิดีโอจับไปแม่แล้วแล้วก็มากี่คนนั้นเออ ไอ้กูแล่ แม่เอ้ยแม่ ไอ้ยะ กลานเลยกูก็นี่กลานแล้วกันนะ
อ๋อเมื่อเบากับสาวก้าวไกล ว่าใครจะทำ อ๋อเมื่อเบากับสาวก้าวไกลที่ใครจะทำนั่งเคยจำเคยไหม ไว้ลายโอน กบกับไหนควายกับยาข้าวป่าปนในจะทนอยู่ได้ หาไม่เลย นกกับแรวแมวกับนู่นี่หูกับเกียดนุ่มหนังเบียดเศร้าเศร้า อย่าไงนั่งลาวเลย ยอมเข้าใจกันดีแล้วกับผู้ที่เคยน้องจะเผยของแปลก ตอนเมื่อแรกหนึ่งคืน ยามน้องนอนใจตอดก่อนให้นุ่นหัวคำดอกบัวนี่น้องเสียว ป่าพลอยเกลียวหมดปืน ปีตองโน้นตองนี้จีตั้งคืน ยามดึกดื่นลมวาวหน้าน้อง ออปัดให้บ่าวกอดเมีย ฮือว่ารถควายสายตายน้องเดือเลย มันวิ่งก้าวใต้ตรง รถไฟสายใต้วิ่งก้าวใต้ตรง จากหัวลำโพงกันเล่นลงหาดใหญ่ ปอกรอป่าหัวรถไฟ ปอกรอป่าหัวรถไฟ ไปหาดใหญ่ไกลหลายกิโล สองข้างทาง นางเอ๋ย สองข้างทางรกรางหนักหน้า เห็นยาคากะขึ้นมามาโก รถไฟวิ่งป้ายาการาโปกระบวนโตการาโปปลิวลม มือตรำคำทาง นางเอ๋ย มือกำคำทางตาปลาดลางเสียหาย ลงซ้ายตาเอ็นนครป่าต้ม ป่าต้มใจดีตัวปีหนังจมยอดกลมกลมเหมือนนมอยู่ปิล เสียงเครื่องคลางเจ้า วิ่งเข้าสามรอยโยด หัวเข้าเกยกด วิ่งโลดหัวอิน หัวอินอยู่กลางซองกลางเดินดินหัวอินตีลัดวิ่งเข้าตับแก ลูกสูบรถควาย นางเอ๋ย ลูกสูบรถควายที่ไม่เคยใส่ปลอก จักก้าวจักออก เห็นจอกแล้วเห็นแน่ ชุมพรชาวีป้าตีละแม่ยศแลเที่ยวดินตึงแล้วจันดี จันดีจะว่างป้าทางสูงส่ง รอนอุโมงค์เก้านครสี ยอดเข้าชุมทองข้องน้องแดงดี ตึงตีเมืองลุงหัวรุงไรไร ก้าวเข้าใจสั้นวิ่งปนบางแก้ว เปลี่ยนแล้วหาดคอกหนองใหญ่ เตียบจานจรา กับซาตานีรถไฟ จอดอาจใหญ่กินส้มตำ ว่านอนให้บ่าวย่ำนม อ๋อแต่ตอนนี้ตีสิบสอง พี่น้องเออเข้ามาแล้ว ครับตีสิบสองเลยนะครับเดี๋ยวเขาอยู่ที่การแสดงไปเพียงแต่นี้ครับเดี๋ยวใครอยากเต้นต่อเดี๋ยวทักษะเพลงต่อเดี๋ยวให้ คลายเครียดกันนะครับคลายเคล็ดคลายเมื่อยอ่ะขอบคุณทุกเสียงขอบคุณทุกไส้ขอบคุณทุกคนครับที่มานั่งให้กำลังใจขอบคุณไปถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากับนายอุทิศชูช่วยสำหรับคืนนี้ครับผมหนังมงคลตะลุงชาโดสวัสดีครับ
มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา มันจะไปไม่ลานี่นา ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งแก้วข้าไทยไปเลยเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนก็ทิ้งไปเรื่องไงเจ้าถึงโดนหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย คนน้ำรวยก็อาจจะมี พี่นี่ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาดวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งแคล้วคลาดไทยไปเลยเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนก็ทิ้งไปเรื่องไงเจ้าถึงโดนหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่กะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้ง ที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า